สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอล มาคุยถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันหน่อยนะครับ หลังจากที่แข่งจบลงไปสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ หรือว่านัดที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แม้ว่าบางทีมอาจจะ แข่งยังไม่ครบก็ตามนะครับ แต่ว่าพอจบโปรแกรมนั้นนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีช่วงพักเบรกหนีหนาวของทางพรีเมียร์ลีกเขานะครับ ที่กำหนดรู้สึกว่าจะเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ มีการสลับช่วงกันพัก แล้วก็มีบาง ชาติบางทีมชาติก็จะมีลงทำการแข่งขันด้วยนะครับ อย่างเช่นทีมชาติบราซิลแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาคุยถึง คู่ลิเวอร์พูลเมื่อคืนหน่อยนะครับ ทีมเชียร์ของแอดมิน แล้วก็สถานการณ์ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไม่ว่าใครจะยังลุ้นแชมป์หรือว่าใครจะ ไม่ลุ้นก็ตามนะครับ มาคุยกันสบายๆเพื่อนพ้องน้องพี่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะไปโฟกัสกันเลยนะครับ เมื่อคืนนี้เดี๋ยวค่อยไปว่าถึงอันดับอื่นๆคุยถึงลิเวอร์พูลก่อนนะครับ หงแดงบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับ ตอนสามทุ่มก็สกอร์เนี่ยจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่ง นะครับ โดย การขึ้นนำของลิเวอร์พูลเนี่ยมันมาเร็วค่อนข้างเร็วนะครับ นาทีที่ แปด ได้เตะมุมเฟอร์กิลฟานไดสลัดหนีตัวประกบ เรียกว่าตีตั๋วฟรีมาเลยไม่มีใครประกบเลยนะครับ โขกเต็มกระบาลเข้าไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เท่านั้นยังไม่พอครับ นาทีที่ สามสิบสองลิเวอร์พูลก็มาได้ประตู ขึ้นนำห่างทิ้งห่างไปจากอเล็กซ์ ออกเลเชมเบอร์เลนนะครับ นาทีที่ สามสิบสอง จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ มันก็เป็นอะไรที่หอมหวานนะครับ รักษาอันดับ สอง เอาไว้ได้แน่ๆนะครับ ไม่ไม่ต้องกังวลว่าคู่ดึกเชลซีลงเจอกับสเปอร์ผลจะเป็นอย่างไร นะครับแต่พอออกสตาร์ทครึ่งหลังมาครับ โอ้โห พาทริกเวร่าไปแก้หมากแก้เกมนะครับ ใส่อะไรเข้าไปต่อมีอะไรทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย เจียนอยู่เจียนไปที่จะโดนตีเสมอ แต่เอาจริงๆนะครับ ช่วงก่อนจะจบครึ่งแรกนะครับ ช่วงที่ก่อนออกเลดเชมเบอร์เลนจะมายิงนำ สองศูนย์ หรือว่าหลังจากนั้นมานะครับ หลังจากที่ออกเลดเชมเบอร์เลนยิงนำ สองศูนย์ เนี่ยลิเวอร์พูลเหมือนเครื่องช็อตไป เปิดโอกาสให้คริสตัลพาเลซได้โจมตีนะครับเจลมาติปเนี่ย เหมือนกับมีการยืนตำแหน่งที่ผิดพลาดเข้าสกัดก็แบบกักกักแต่เข้าให้แบบฟาวอัดใส่ฟาวอัดหนักไปเลยก็ไม่เข้านะครับ เรียกว่า เหมือนจะมีชั้นมีเชิง แต่มันกลายเป็นว่าผู้เล่นแนวรุกของพาเลสที่เมื่อคืนนี้พาทริกเวร่าใช้ทั้งมาเตต้าเอดูอาร์ แล้วก็ทางด้านของ ใครล่ะโอลิเซ่โดยเฉพาะเจ้าโอลิเซ่เนี่ยโอ้โหทำแนวรับของลิเวอร์พูลปั่นป่วนหัวทิ่มหัวตำนะครับ เมื่อคืนถ้าไม่ได้อาริซอนเบเกอร์เซฟ สามสี่ หนจะจะเนี่ย ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่ชนะนะครับ แล้วอาจจะไม่ใช่เสมอด้วย ไม่รู้อาจจะถึงแพ้เลยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น Man of the Match ผมให้ อลิสัน นะครับเมื่อคืนนี้เกมรับโดยเฉพาะ เชลมาติปมีปัญหา มีปัญหาในการยืนตำแหน่งและมีปัญหาในการเข้าและจริงๆมีปัญหาตั้งแต่กับอาร์เซนอลในเกมคาราบาวครับจนต้องถอดออกตอนพักครึ่งแล้ว นะครับเอาละนั่นคือหนึ่งปัจจัยที่ มันเกิดขึ้นในช่วงหลังจากลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ พอเริ่มครึ่งหลังพาเลสก็ยัง เร่งเกมรักษาฟอร์มในช่วงท้ายครึ่งแรกได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเกือบจะตีไข่แตกตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังด้วยซ้ำ แต่ก็ได้อลิสันเซฟเอาไว้ได้นะครับรวมถึงกองหน้าของพาเลสที่อาจจะวูบวูบวาบวาบแต่ขาดความแน่นอนนะครับ จนรอมาถึงนาทีที่ห้าสิบห้าครับก็ไม่นานมากสุดท้ายลิเวอร์พูลก็โดนจนได้ นะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเกมรับของลิเวอร์พูลสู้ความเร็วของคริสตัลพาเลซไม่ได้เลยนะครับ เอดูอาร์ วิ่งตีคู่ไปกับมาเตต้านะครับมาเตต้าได้บอลทะลุไปแล้วก็ป้ายคืนมาที่เอดูอาร์ แล้วก็ยิงโล่งๆเข้าไป สองหนึ่ง นาทีที่ห้าสิบห้าโอ้โหกับรูปเกมที่ต้องบอกว่าโอ้โหภาวนาทำไม เจ เค หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาโกนาเต้ลงมา <laughs> เอาโกนาเต้ลงมาได้แล้ว ทำไมถึงไม่เอาโกนาเต้ลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็ เจ เค ก็ไม่ยอมเปลี่ยนเชลมาติปออกนะครับมีเปลี่ยนก็กองกลางครับเอามินเนอร์ลงมา เอามินามิโนะลงมานะครับ ส่วนเปลี่ยนกองหลังเนี่ยเป็นช่วงท้ายเกมก็ไม่ได้เอาเชลมาติปออกนะครับเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนออกแล้วเอาโจโกเมสลงมา อืม เกมมันก็ยื้ออยู่แบบเนี้ยนะครับนำ สองหนึ่ง โอกาสก็ไม่ค่อยจะมียิงสักเท่าไหร่นะครับส่วนคริสตัลพาเลซก็มาเรื่อยๆโต้กลับมาโอ้โหทีนี่ผมนั่งบรรยายเมื่อคืนนี่ว่าเนื้อตัวนี่ก็ คือมันตื่นเต้นมันมันมันชาไปหมดเพราะว่าพาเลสมาเล่นได้น่ากลัวมากก็ไม่แปลกใจว่านี่คือหนึ่งทีมที่สามารถเอาชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับขนาดลิเวอร์พูลยังเอาชนะแมนซิตี้ไม่ได้เลยการเจอกันนัดแรกนะครับแต่พาเลสทำได้ นะครับก็ไม่ธรรมดาโอ้โห แหม สุดท้ายทำยังไงครับยื้อกันมาจนถึงช่วงท้ายเกมครับนาทีที่แปดสิบ แปดสิบแปดกว่า แปดสิบเจ็ดกว่าๆนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ดิโกชูต้าหลุดเข้าไปในเขตโทษนะครับ เอ่อแตะหนีกองหลังแล้วก็พยายามที่จะแตะหนีผู้รักษาประตูนะครับกุยต้า แล้วก็โดนกุยต้าเนี่ยผวาเข้ามาชนนะครับในกรอบหกหลาในเขตเขตหกหลา ผู้ตัดสินก็เป่า แต่มันก็มีที่แรกที่แรกไม่ได้เป่าทันทีนะผู้ตัดสินเควินเฟรนไม่ได้เป่าทันที ผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ เนี่ยน่าจะเป็นเครกพราวสันนะครับก็ รออยู่พักหนึ่งสุดท้าย ในห้อง วี อาร์ ไม่สามารถที่จะชี้ขาดได้ก็บอกว่าเอ้ยเควินเฟรนเอ่อนายไปดูเองดีกว่าไปดูจอมอนิเตอร์เองดีกว่าเควินเฟรนไปดูไม่นานมากนะครับไปดูไม่นานมากหันกลับมาก็เป่า จุดโทษนะครับ ในโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันโดยเฉพาะแฟนทีมอื่นนะครับก็มีคำถามตั้งว่ามันสมควรที่จะเป็นจุดโทษหรือเปล่า นะครับแน่นอนครับสมควรไม่สมควรไม่รู้แต่กรรมการเป่าเป็นจุดโทษ แต่เมื่อคืนนี้ผมก็แสดงความคิดเห็นไปแล้วว่าโอกาสที่จะได้กับไม่ได้เนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ สุดท้ายอยู่ที่ดุลพินิจของเควินเฟรนผู้ตัดสินที่หนึ่งจะตัดสินว่าจะให้หรือไม่ให้ เพราะ โอกาสอ่ะขออนุญาตยกตัวอย่างสองอันถามว่า ทำไมผู้ตัดสินมีโอกาสที่จะไม่ให้ก็เพราะว่าจังหวะที่ ดิโก้โจต้าจะเล่นบอลครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อนๆลองไปหาไฮไลท์ดู จังหวะที่จะเล่นบอลครั้งสุดท้ายเนี่ย ดิโก้โจต้า แต่งบอลไม่ได้เปรียบ แต่งบอลไม่ได้เปรียบแต่บอลมันก็ไม่ได้แรงจนแบบว่าพุ่งออกหลังไปเลยบอลมันยังอยู่ในวิถีที่ โชต้าอาจจะตามไปเล่นได้ถ้าเกิดว่ากุยต้าไม่มาชนล้ม นะครับไม่มาชนล้มนี่คือประเด็นแรกคือดิโก้โจต้าเล่นบอลเล่นบอลจังหวะสุดท้ายเนี่ยไม่ได้เปรียบ คืออาจจะเสียการครอบครองบอลไปแล้วด้วยซ้ำอาจจะมีอาจจะตามเก็บบอลได้แต่ไม่มีมุมยิงแล้วเพราะบอลมันกำลังจะออกเส้นหลัง นะครับ แต่ถามว่าทำไมผู้ตัดสินถึงให้ ก็เช่นเดียวกันครับคือบอลที่โจต้าพยายามจะเล่นจังหวะสุดท้ายเนี่ยบอลมันไม่ได้แรงจนพุ่งออกหลังไป เขามีโอกาสที่จะตามไปเล่นบอลอาจจะไม่มีพื้นที่ยิงแต่อาจจะจ่ายกลับเข้ามาปากประตูให้เพื่อนร่วมทีมยิงได้แต่พอโดนกุยต้าผู้รักษาประตูของพาเลสชนเข้าไปเนี่ย มันก็เลย ทำให้โชต้าเสียโอกาสนะครับ มันก็อาจจะมีผู้กูรูผู้รู้หลายท่านนะครับมองว่า ดิโก้โจต้าพุ่งหรือเปล่าดิโก้โจต้าทำไมถึง อะไรอ่ะคือ แต่ผมมองส่วนตัวผมไม่ได้มองว่าดิโก้โจต้าพุ่งล้มจะเอาจุดโทษนะครับมันอาจจะมีทริคเล็กๆน้อยๆของกองหน้า กับจังหวะปะทะกับผู้รักษาประตูในกรอบเขตโทษนะครับกุยต้าเองผู้รักษาประตูก็ต้องรู้ว่า ตัวเองเข้าไปจะถึงบอลหรือเปล่าแล้วอวัยวะต่างๆของกุยต้าไม่ว่าจะมือจะอะไรก็ไม่โดนบอลเลยนะครับ คุณเข้าไปโดนกองหน้าของคู่แข่งแบบเต็มๆนะครับเควินเฟรนเขาก็ อาจจะให้น้ำหนักมาตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้ามีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของกุยต้าไปโดนบอลอันนั้นลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้จุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นแฟนลิเวอร์พูลหลายท่านที่เคยค่อนคอร์ด วี เอ อาร์ ว่าเออลิเวอร์พูลมักจะแพ้ภัย วี เอ อาร์ อันนี้ก็น่าจะชัดเจนว่านัดนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ได้ประโยชน์จาก วี เอ อาร์ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองแฟน เอ่อแฟนลิเวอร์พูลตัวยงนะครับแฟนลิเวอร์พูลตัวยงอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสว่ากรรมการไม่ให้ก็อาจจะเอ้ยผิดหวังเล็กน้อยเพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นคือโดนพาเลสกดดันหนักก็อาจจะโดนตีเสมอเพราะว่าทดเจ็บไปถึงหกนาที นะครับอาจจะโดนตีเสมอหรืออาจจะแพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันได้จุดโทษมาเราก็รู้สึกโล่งใจดีใจเพราะว่าอ่ะอย่างน้อยที่สุดฟาบินโญ่ก็ยิงเข้าไปทำให้ลิเวอร์พูลทิ้งห่าง สามหนึ่ง ทุกอย่างก็ปิดจ็อบแม้ว่าจะทดเจ็บไปถึงหกนาทีก็ตามนะครับ ก็เป็นบทสรุปว่าเรื่องของจุดโทษก็ไม่ต้องดราม่าครับนี่มันคือโลกของฟุตบอลแม้ว่าจะมีการนำระบบการฉายซ้ำวิดีโอนะครับเป็นระบบ วี อาร์ เข้ามาให้ผู้ตัดสินได้พิจารณาทบทวนกัน แต่มันก็ยังมีคำว่าคน คนที่คอยคุม วี เอ อาร์ อีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องมีดุลพินิจเพราะฉะนั้นบางทีทีมเชียร์เราก็ได้ประโยชน์บางทีทีมเชียร์เราก็เสียประโยชน์มันก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเพราะนั้นเรื่องดราม่าเลิกครับลิเวอร์พูลได้จุดโทษและฟาบินโญยิงเข้าไปชนะ สามหนึ่ง โอเคไหมอ่า ทีนี้หลังจากจบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็เก็บเพิ่มได้อีกสามคะแนนคู่ดึกเชลซีก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้แบบเหนาะเหนาะสนอเทียนทองนะครับสองประตูต่อศูนย์เรียกว่าสเปอร์เจอกับเชลซี ห้าหก นัดหลังสุดนี่ยิงประตูไม่ได้เลยนะครับอย่างมากทำได้ดีที่สุดแค่ยันเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็ต้องบอกว่าเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็ทำให้โอกาส จำนวนนัดที่สเปอร์มีตุนอยู่มากกว่าเพื่อน สามสี่ นัดเนี่ยมันเริ่มที่จะ ร่อยหลอลงไปเพราะว่าก่อนหน้านั้นเกมที่บุกไปชนะเลสเตอร์ สามสอง ในช่วงทดเจ็บ มันทำให้สเปอร์เนี่ยมองถึงอันดับรองจ่าฝูงได้เลยกับจำนวนนัดที่อยู่ในมือแต่พอเมื่อคืนแพ้เชลซีเนี่ยมันกลายเป็นแต้มมันหายไปแบบไปกลับเลยนะครับอ่ะเราไปดูกันหน่อยสถานการณ์ พรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากผ่านนัดล่าสุดไปแมนซิตี้นะครับพลาดท่าบุกไปเสมอเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง ก็เพิ่มได้คะแนนเดียวนะครับมีห้าสิบเจ็ดคะแนนยังอยู่จ่าฝูงครับแล้วโอกาสเป็นแชมป์ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าแมนซิตี้ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่วันยังค่ำ และมีโอกาสที่จะชูถ้วยเหนือหัวเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เหมือนเดิมในใจผมก็ยังคิดว่าแมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งถามว่าผม ขี้แหกไม่ใช่ขี้แหก ผมถามว่าขี้ป๊อตหรือว่าปอดแหกหรือเปล่านะครับไม่มีปัญหาครับในใจผมเนี่ยยังไงผมก็หวังแชมป์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมทำช่องผมทำสื่อการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงความคิดเห็นอะไรที่มันสุดโต่งออกนอกหน้าเกินไป มันก็เป็นดาบสองคมเพราะฉะนั้นเรื่องของการลุ้นแชมป์ผมลุ้นอยู่ในใจนะครับลุ้นไปทีละนัดเชียร์กันไปทีละนัดแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงว่าตอนนี้ คุณภาพของลิเวอร์พูลก็ยังเป็นรองแมนซิตี้อยู่ดีนะครับขุมกำลังสำรองก็ดูอย่างที่เห็นกระท่อนกระแท่นนะครับ แม้ว่าเราจะเอาตัวรอดได้ก็ต้องใช้ทีมเวิร์กใช้พลังงานใช้การ press การบีบพื้นที่ช่วยกันนะครับมันก็ไม่เหมือนวันที่เราอยู่แบบครบๆนะครับมีซาร่ามาเน่คอยช่วยจบสกอร์แต่ในวันที่ไม่มีทั้งสองคน คนที่เป็นตัวสำรองพวกอะไหล่พวกดาวรุ่งที่อยู่ ก็สามารถที่จะพาทีมเก็บผลงานได้ดีเหมือนปีที่แล้วนะครับในวันที่ฟันได้ไม่อยู่มาติดเจ็บโกเมสเจ็บลิเวอร์พูลต้องใช้กองหลังพวกดาวรุ่งพวกตัวสำรองพวกที่ไปยืมตัวมาก็กระเสือกกระสนสุดท้ายก็ยังเข้าวินอันดับสามได้ นั่นคือลิเวอร์พูลสู้ด้วยทีมเวิร์กสู้ด้วยระบบซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องยกเครดิตให้กับเจอร์เกน คล็อปป์แล้วก็ทีมงานของเขานะครับที่สามารถทำให้ลิเวอร์พูลสู้กับ ทีมที่เพียบพร้อมทุกอย่างอย่างแมนซิตี้แล้วก็เชลซีในเรื่องของขุมกำลังสำรองเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นรองบางทีเป็นรองแม้กระทั่งแมนยูด้วยซ้ำ ในเรื่องของขุมกำลังสำรองนะลิเวอร์พูลเป็นรองแมนยูซะด้วยซ้ำแต่เราสู้ได้ด้วยแท็กติกสู้ได้ด้วย ทีมเวิร์กสู้ได้ด้วยความเข้าอกเข้าใจในเกมการเล่นแม้ว่าบางนัดมันจะมีคนนี้เล่นแย่คนนั้นเล่นแย่แต่ทั้งหมดทั้งมวลและภาพรวม มันก็ยังเชียร์สนุกอยู่ดีก็ยังทำให้ทีมเราได้ลุ้นอยู่ดี มาถึงวันนี้นะครับแมนซิตี้มีห้าสิบเจ็ดคะแนนจากยี่สิบสามนัดแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัด ส่วนหงแดงแข่งยี่สิบสองเก็บเพิ่มได้สามคะแนนเมื่อคืนนะครับ มีสี่สิบแปดคะแนน สี่สิบแปดคะแนนของลิเวอร์พูลก็คือตามหลังแมนซิตี้เก้าแต้ม ลดช่องว่างเหลือเก้าแต้มครับผมใช้คำว่าลดช่องว่างเหลือเก้าแต้มส่วนเกมในมือที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับลีดส์นะครับที่ถูกเลื่อนไปตอนช่วง Boxing Day ปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดออกมาว่าจะแข่งวันไหน ถ้ามองแบบเรียลไทม์ถ้าสมมติลิเวอร์พูลเก็บสามคะแนนได้เหนือลีดส์ยูไนเต็ดก็จะทำให้ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เหลือหกคะแนน และลิเวอร์พูลก็ยังมีคิวที่จะเจอกับแมนซิตี้ที่เอติฮัดอีกหนึ่งนัดวันที่เก้าเมษายน นะครับมันก็อาจจะมองถึงชัยชนะได้หรือเป็นเกมตัดสินได้ว่าอ่ะเมื่อถึงวันที่เก้าเมษายนถ้าคะแนนมันยังเบียดกันอยู่เนี่ยหกแต้มเจ็ดแต้มห้าแต้ม ไปถึงวันนั้นถ้าลิเวอร์พูลอยากจะเป็นแชมป์ลิเวอร์พูลก็ต้องบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ให้ได้แต่ถ้าบุกไปแล้วไปแพ้แมนซิตี้ลิเวอร์พูลก็ต้องยอมรับสภาพว่าโอเคปีนี้เราดีไม่พอปีหน้าไปฟอร์มทีม เซตกันใหม่ว่ากันใหม่ก็แบบนั้นแต่ณวันนี้คือเราแค่เราลดช่องว่างจากแมนซิตี้ได้จากแต่ก่อนเราตามหลังแมนซิตี้สิบเอ็ดแต้มสิบสี่แต้มมาวันนี้เหลือเก้าแต้มแล้วกับจำนวนนัดที่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับประตูได้นะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในลีกนะครับห้าสิบแปดประตูตามมาด้วยแมนซิตี้ยิงได้ห้าสิบห้านะครับ แล้วก็เชลซีสี่สิบแปด นี่คือสามทีมที่เกมรุกดีที่สุดในลีกตอนนี้นะครับส่วนเกมรับนะครับแมนซิตี้ดีที่สุดเสียสิบสี่ลูกนะครับตามมาด้วยเชลซีเสียสิบแปดแล้วก็ลิเวอร์พูลเสียสิบเก้านะครับเมื่อคืนเสียให้กับพาเลสไปหนึ่งลูกประตูได้เสียครับซิตี้ยังเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมบวกสี่สิบเอ็ดมากกว่าลิเวอร์พูลสองลูกนะครับลิเวอร์พูลบวกสามสิบเก้านะครับเชลซีบวกสามสิบนะครับนี่คือสามอันดับแรกของลีกแต่เชลซีเนี่ยต้องระวังหลังด้วยนะครับเพราะว่าแข่งมากกว่า ทีมข้างหลังด้วยเพราะว่ามีเกมที่เจอกับไบรตันไปดึงเกมในอนาคตมาเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเดือนกุมภาเชลซีจะต้องไปเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับที่น่าจะไปแข่งที่ประเทศกาตาร์นะครับก็เลยเลื่อนเกมกับไบรตันมาแข่งก่อนที่เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง เมื่อกลางสัปดาห์นะครับ อันดับสี่ตอนนี้เป็นแมนยูนะครับแข่งน้อยกว่าเชลซีสองนัดนะครับมีสามสิบแปดคะแนนตามหลังเชลซีอยู่เก้าแต้ม นะครับ แฟนแมนยูมองถึงอันดับสามได้เหมือนกันนะครับถ้าเก็บชัยชนะนัดเก็บตกได้หมดนะครับแมนยูก็จะตามหลังเชลซีแค่ สามคะแนน นะครับอ่าเพราะว่าตอนนี้มีตามหลังอยู่เก้า ถ้าชนะได้อีกสองก็เป็นหกก็จะเหลืออีกสามแต้มก็มีโอกาสที่จะมองลุ้นถึงอันดับสามได้เช่นเดียวกันสำหรับปีศาจแดงแต่ที่สำคัญครับต้องคงเส้นคงวานะครับแมนยูจะเสมอชนะไปสองเกมเดี๋ยวมีสะดุดเสมอหรือแพ้เนี่ยเดี๋ยวก็จะวนลูปอีกนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแฟนๆปีศาจแดงด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเวสต์แฮมครับ แพ้แมนยูไปก็หยุดอยู่ที่อันดับห้านะครับเรียกว่าหล่นมานะครับหล่นมาอยู่ที่ห้าแข่งมากกว่าแมนยูหนึ่งนัดด้วยแล้วก็ตามหลังแมนยูหนึ่งคะแนนมีสามสิบเจ็ดคะแนนนะครับสำหรับเวสต์แฮม ส่วนอาร์เซนอลเมื่อคืนโอ้โหยิงเบิร์นลี่ไม่เข้าครับเสมอไป ศูนย์ศูนย์ แต่ก็ยังมีเกมในมือหนึ่งนัดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยแข่งยี่สิบเอ็ดแข่งน้อยกว่าแมนยูด้วยนะครับแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมเนี่ยสองนัดเวสต์แฮมเนี่ยถ้าพูดถึงเฉพาะอันดับสี่นี่เวสต์แฮมแข่งมากกว่าเพื่อนนะครับสองนัดถึงสามนัดเลยก็มีโอกาสที่จะหล่นไปมากกว่านี้เหมือนกันขุนคอน นะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีสามสิบหกเท่ากับสเปอร์ เมื่อคืนนี้อาร์เซนอลต้องบอกว่าโชคดีนะครับที่สเปอร์เนี่ยแพ้เชลซีไปไม่งั้นเนี่ยโดนแซงด้วยแล้วสเปอร์มีเกมในมือ อีก สองสาม นัดเลยนะครับเพราะว่าท็อตแนมเพิ่งจะแข่งไปแค่ยี่สิบนะครับมีสามสิบหกคะแนนเท่ากับปืนใหญ่แต่ว่าประตูได้เสียของอาร์เซนอลดีกว่านะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมที่จะต้องละสายตาไม่ได้เลยครับก็คือหมาป่าวูฟแฮมตันครับตอนนี้แม้ว่าจะอยู่อันดับแปดแข่งยี่สิบเอ็ดนัดมีสามสิบสี่คะแนน ถ้าชนะอีกนัดหนึ่งเนี่ยวูฟแฮมตันจะมีสามสิบเจ็ดขึ้นไปอยู่อันดับห้านะครับจะมีคะแนนเท่ากับ เวสต์แฮมมีสามสิบเจ็ดแล้วถ้าชนะอีกนัดหนึ่งก็จะมีถึง สี่สิบ ซึ่งสี่สิบเนี่ยมันมองถึง top four ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นลุ้น top four ตอนนี้ ตั้งแต่อันดับสี่นะครับพอดีเชลซีชนะเมื่อคืนก็โอเคหายใจโล่งหน่อยเพราะว่าทิ้งห่างแมนยูไปเป็นเก้าแต้มนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่อันดับสี่ลงมานะครับแมนยูอันดับสี่เวสต์แฮมอันดับห้าอาร์เซนอลอันดับหกสเปอร์อันดับเจ็ด วูฟแฮมตันอันดับแปดนี่คือ หกทีม อ่านี่คือห้าทีมนะครับที่จะได้ลุ้นพื้นที่ top four กันนะครับในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไป อ่า ส่วนอันดับเก้าก็เป็นไบรตันนะครับอันดับสิบเอ็ด อันดับสิบเป็นเลสเตอร์นะครับอันดับสิบเอ็ดมีเป็นแอสตันวิลล่านะครับมีคะแนนเท่ากับเลสเตอร์ยี่สิบหกคะแนนแต่ประตูได้เสียเนี่ย ลบสี่เลสเตอร์ลบสามนะครับส่วนไบรตันมีสามสิบคะแนนนะครับก็ค่อนข้างจะห่างจากอันดับสิบกับสิบเอ็ดอยู่สี่คะแนนนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับยันเสมอซิตี้ได้มียี่สิบห้าอยู่อันดับสิบสองนะครับอันดับสิบสามเป็นพาเลสอันดับสิบสี่เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับอันดับสิบห้าเป็นลีดส์อันดับสิบหกเป็นเอเวอร์ตันอันดับสิบเจ็ดนะครับเป็นนอริทที่ชนะมาสองนัดติดนะครับต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับส่วนนิวคาสเซิลครับชนะลีดส์ได้ก็กระโดดขึ้นมาอยู่อันดับสิบแปดนะครับมีสิบห้าคะแนน แล้วก็วัตฟอร์ดนะครับตอนนี้สารวันเตี้ยลงครับมาอยู่รองบ๊วยมีสิบสี่คะแนนส่วนเบอร์ลี่เป็นบ๊วยของตารางมีแค่สิบสองคะแนนแต่ว่าเบอร์ลี่เนี่ยแข่งน้อยที่สุดในลีกนะครับเพราะว่าเลื่อนบ่อยมากแข่งไปแค่สิบแปดนัดนะครับก็เมื่อคืนนี้ก็เสมอกับอาร์เซนอลไปนะแล้วเดี๋ยวจะมีเกมช่วงกลางสัปดาห์ช่วงเกม เอฟ เอ คัพต้นเดือนกุมภานะครับเบอร์ลี่ก็จะมีคิวเจอกับวัตฟอร์ดด้วยนะครับเป็นการหนีตายกันสนุกนะครับเพราะนั้นอันดับ ตั้งแต่อันดับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดลงมาเนี่ยเป็นพวกกลุ่มทีมหนีตายทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลีดส์เอเวอร์ตันนอริชนิวคาสเซิลวัตฟอร์ดเบอร์ลี่นะครับก็ประมาณนี้ อ่ะนี่คือบทสรุปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดที่ ยี่สิบสี่ นะครับหรือว่าสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ แม้ว่าบางทีมจะยังแข่งไม่ครบก็ตาม ก่อนที่จะพักเบรกหนีหนาวไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะเจอกันในช่วงฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับรอบ สี่ ช่วงวันที่ สี่ ห้า หก นะครับกุมภาพันธ์แล้วก็ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะมาอีกทีช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ เก้า ที่ สิบ สิบเอ็ด นะครับเดือนกุมภานะครับลิเวอร์พูลก็ ส่วนหงแดงมีคิวเจอกับเลสเตอร์ที่แอนฟิลด์นะครับคืนวันที่ สิบ เช้ามืดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาเดี๋ยวเจอกันแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย จวดแน่นอน สวัสดีครับ